สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยววัดร่องขุ่นกันค่ะ วัดร่องขุ่นเป็นวัดตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินที่มีชื่อเสียงของไทย สร้างขึ้นด้วยแรงปณิธานที่มุ่งมั่นรังสรรค์งานศิลปะที่งดงามแปลกตาผสานวัฒนธรรมล้านนาได้อย่างกลมกลืน ทั้งลวดลายปูนปั้นประดับกระจกและจิตรกรรมฝาผนังขนาดใหญ่ ความงดงามของอุโบสถสีขาวประดับด้วยกระจกสีเงินแวววาว และลวดลายปูนปั้นอันวิจิตรเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงประดับด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามประณีตที่เห็นแล้วต้องตะลึง อาจารย์เฉลิมชัยได้กล่าวไว้ว่า ผมหวังที่จะสร้างงานพุทธศิลป์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผม ให้ปรากฏเป็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ชิ้นหนึ่งของโลก มนุษย์นี้ให้ได้เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของประเทศชาติของผมไปสู่มวลมนุษยชาติทั่วโลก ผมจึงตั้งความปรารถนาที่จะถวายชีวิตใช้ช่วงเวลาที่มีที่สุดของตนเองสร้างงานพุทธศิลป์เพื่อเป็นงานประจำรัชกาลที่ 9 ให้ได้ และจะถวายชีวิตไปจนตายคาวัด คือคำกล่าวของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินผู้โด่งดัง ผู้ออกแบบและก่อสร้างวัดร่องขุ่นอันมีชื่อเสียงโด่งดัง อาจารย์เฉลิมชัยมีแรงบันดาลใจจากการสร้างวัดแห่งนี้อยู่ 3 ประการคือ เพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ด้านหน้าทางเข้าจะเจอสระน้ำขนาดใหญ่ มีสะพานทางเดินเข้าสู่ตัววัด หมายถึงการเดินข้ามวัฏสงสารสู่พุทธภูมิ ครึ่งวงกลมเล็กหมายถึงโลกมนุษย์ วงใหญ่ที่มีเขี้ยวเป็นปากของพญามารหรือพระราหู หมายถึงกิเลสในใจ แท่นขุมนรกคือทุกข์ ผู้ที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพุทธภูมิ ต้องตั้งจิตปลดปล่อยกิเลสตัณหาของตนเอง ลงไปในปากพญามารเพื่อเป็นการชำระจิตให้ผ่องใสก่อนที่จะเดินขึ้นไปพบกับพระราหูอยู่เบื้องซ้ายและพญามัจจุราชอยู่เบื้องขวา วัดร่องขุ่นเป็นหนึ่งในคุณค่าแห่งศิลปะไทยสมัยใหม่ มรดกแห่งแผ่นดิน ซึ่งฝากคุณค่าชีวิตทดแทนคุณแผ่นดิน เพื่อสร้างสรรค์วัดแห่งนี้ให้กลายเป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ หากเพื่อนๆได้แวะมาจังหวัดเชียงราย ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะคะ วัดร่องขุ่นตั้งอยู่ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เปิดให้เข้าชมทุกวันเวลา 6:30 นจนถึง 18 นาฬิกา หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณ